SUN Vending เราเป็นผู้บุกเบิกธุรกิจ VendingMachine ในประเทศไทยมากว่า ยี่สิบ ปี และมีโรงงาน Refurbish ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ มีตู้วางให้บริการใน location กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตู้ และครอง Market Share เป็นอันดับหนึ่งกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในตลาด VendingMachine ในประเทศไทย สวัสดีครับ ผมคเนศ อัฏฐไพศาลกุล รองผู้อำนวยการสายงานการตลาดบริษัท SUN Vending เทคโนโลยีจำกัดมหาชน หรือในนามที่เรารู้จักกันในนาม SUN Vending สาม ปีก่อนหน้านี้เราจะเห็นได้ว่า VendingMachine เนี่ยจะได้รับการตอบรับอยู่ในเฉพาะกลุ่ม แต่ณปัจจุบันภาครัฐมีนโยบายในการสนับสนุนการใช้แอปพลิเคชัน รวมถึงโรคระบาดทำให้ธุรกิจ Vending เนี่ยมีการตอบรับจากเจ้าของพื้นที่ที่ต้องการนำตู้ไปติดตั้ง และผู้บริโภคที่ต้องการใช้งานเพื่อลดการสัมผัสอย่างใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นทำให้ธุรกิจ VendingMachine ณ ปัจจุบันเนี่ยเติบโตไปได้อย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งปัจจุบัน VendingMachine ไม่ได้เป็นตู้ที่ขายเฉพาะสินค้าอย่างเดียว และก็ไม่ได้รับเฉพาะเงินสดอย่างเดียว ยังสามารถรับชำระทั้งระบบ Cashless e-payment ต่างๆ ได้ เช่น คิว อาร์ PromptPay True Money Wallet Shopee Pay Line Pay Alipay WeChat หรือถ้าเป็นออฟไลน์ก็จะเป็นบัตร Rabbit Card ซึ่งมีผู้ใช้บริการกว่า สิบสี่ ล้านใบณ ปัจจุบันแน่นอนครับ เราเติบโตมาจากกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม เครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นกลุ่ม Energy Drink กลุ่มกาแฟ รวมถึงพวกเอ่อ Sport Drink แล้วก็เป็นพวกน้ำอัดลมต่างๆ จนมาปัจจุบันนะครับ เริ่มมีการปรับสินค้าให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น กลุ่ม snack ก็เข้ามามีบทบาท รวมถึงปัจจุบันจะเห็นได้ว่า VendingMachine มีการขายสินค้าได้มีความหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม hygiene หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ เสื้อ ขายรองเท้า มันสามารถปรับเปลี่ยนช่องสินค้าให้สามารถรองรับกับสินค้าที่จะต้องการขายได้ข้อดีของตู้ VendingMachine เนี่ยคือเราใช้พื้นที่น้อยแค่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ตารางเมตร สามารถปรับเปลี่ยนไปใน location ต่างๆ ที่มีประชากรหนาแน่น ทำการเติมสินค้า แล้วก็จำหน่ายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงการเช็ค status ในการขายสินค้าจากระบบหลังบ้านที่ support สามารถทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยรู้ transaction ในการขายได้อย่าง real time เพื่อที่จะได้บริหารจัดการตู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถทำกำไรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง SUN Vending เรามีตู้ให้บริการอยู่ทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็นตู้ Can and Bottle ซึ่งจะจำหน่ายสินค้าประเภทกระป๋องและขวด กลุ่มสินค้าก็จะเป็นกลุ่มพวก Energy Drink กาแฟ น้ำอัดลม หรือ Functional Drink ต่างๆ ตู้ที่สองเนี่ยจะเป็นตู้แบบ Glass Front จะเป็นตู้บานกระจกเห็นสินค้าข้างใน จะสามารถใส่สินค้าได้มีความหลากหลายตามความต้องการของลูกค้า สาม จะเป็นตู้ Cup Hot and Cold ซึ่งจำหน่ายสินค้าแบบร้อนและเย็น สินค้าที่จำหน่ายจะเป็นกลุ่มของชากาแฟน้ำอัดลม น้ำขิงชานมชามะนาว สามารถทำได้ทั้งชุดร้อนและชุดเย็น มีเกล็ดน้ำแข็งในตัวตู้ และแบบสุดท้ายก็คือจะเป็นตู้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สามารถเติมน้ำร้อนจากตัวตู้ได้ สร้างความสะดวกสบายให้กับทางลูกค้า เรามีศูนย์กระจายสินค้าอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบหก จังหวัด และมีแผนที่จะเปิดสาขาใหม่อีก สาม สาขา ทั้งทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ เพื่อรองรับการขยายการเติบโตของธุรกิจ เพื่อให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทย และขยายไปสู่ ซี แอล เอ็ม วี ในอนาคต การร่วมทุนกับธุรกิจแฟรนไชส์ของ Sun Vending นะครับ เป็นรูปแบบการลงทุน retail รูปแบบใหม่ ไม่ต้องมีคนเฝ้า ไม่ต้องมีพื้นที่ที่ต้องใช้งานเยอะ สามารถเติมสินค้าและเปิดร้านได้ทันที ซื้อง่ายจ่ายสะดวกทำกำไร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ที่ร่วมลงทุนจะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ สิทธิ์ในการใช้ชื่อเครื่องหมายการค้าของบริษัทในการดำเนินธุรกิจ สิทธิ์ในการใช้เครื่องมือ ตู้เข้าถึงระบบปฏิบัติการของบริษัท การฝึกอบรมตามมาตรฐาน การสนับสนุนทางการตลาด การประชาสัมพันธ์ และกิจกรรมส่งเสริมการขายจากบริษัท และการได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีใหม่ๆ จากการลงทุนและการพัฒนาของบริษัท แฟรนไชส์ของ Sun Vending เรามีให้เลือกลงทุน สอง รูปแบบนะครับ Type A นะครับ เงินลงทุน หกแสน บาท จำนวนตู้ สามสิบ ตู้นะครับ ระยะเวลาสัญญา สาม ปี Type B นะครับ เงินลงทุน หนึ่ง ล้านบาท จำนวนตู้ ห้าสิบ ตู้ ระยะเวลาสัญญา ห้า ปี การรับประกันตู้จะแบ่งเป็น สอง รูปแบบ ก็คือรับประกันในส่วนของตัวตู้ สอง ก็คือรับประกันในส่วนของบุคคลที่ สาม ซึ่งเกิดจากการใช้งานของตู้ ผลตอบแทนจากแฟรนไชส์ก็คือการขายสินค้าผ่านตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ การคืนทุนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีด้วยประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีของ Sun Vending Technology เรามีผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำที่จะทำให้ผู้ที่มาลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์ได้พื้นที่ที่ดีที่สุด ได้ระยะเวลาการคืนทุนที่เร็วที่สุด และทำให้ผู้ที่ลงทุนในธุรกิจเนี่ยสามารถเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนเช่นเดียวกันครับ เมื่อมาร่วมลงทุนเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ของเราแล้วครับ เขาก็จะได้รับการอบรมนะครับ ทั้งในทางทฤษฎีและก็ปฏิบัติจากผู้เชี่ยวชาญตามหลักสูตรของ Sun Vending เพื่อที่จะให้ผู้ที่ลงทุนเนี่ยกลับไปประกอบธุรกิจได้อย่างมีมาตรฐานเหมือนกับ Sun Vending Technology ทำเองครับ ฝากช่องทางการติดต่อสำหรับผู้สนใจลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์ด้วยนะครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซันเวนดิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Line OA Sun Vending Instagram sunvending underscore svt Call Center ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม แปด ศูนย์ ห้า สนใจร่วมลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์และร่วมเติบโตไปกับพวกเราในสโลแกนซื้อง่ายจ่ายสะดวกบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดต่อเข้ามาสิครับ